สาธุสาธุสาธุ วันนี้วันพระ มาถวายไตรจีวรกันสักสองไตรนะโยมให้เป็นสมบัติของสงฆ์สืบต่อไป ไปงานศพมานะโยมก็ถวายไตรจีวร นะเวลาพอเราไปงานศพ นะพระก็จะได้รับการให้ไปพิจารณาผ้าบังสุกุล ที่หน้าหีบศพ นะก็จะไปพิจารณาผ้าบังสุกุลมาผ้าทั้งสองผืนนี้เป็นผ้าบังสุกุล เป็นของพระอาจารย์แล้ว นะก็จะได้ ถวายให้เป็นกองกลางของสงฆ์ต่อไป <coughs> บัดนี้ ขอให้เราทุกท่านได้น้อมใจเป็นเจ้าของไตรจีวรนี้ด้วยกัน ขอยกผ้าไตรจีวรนี้ให้โยมทุกท่านได้มีส่วนร่วมได้มีสิทธิ์ ในการที่จะถวายเป็นสงฆ์ไม่ได้เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด พระรูปใดที่จีวรเก่าคร่ำคร่า ภิกษุรูปใดที่มีจีวรที่ ชำรุดแล้วเสียหายแล้ว นะขอให้ทุกท่านน้อมใจว่าไม่ได้เจาะจงภิกษุรูปใด นะเราน้อมถวายด้วยใจ ฝึกตัดอกตัดใจจากสิ่งที่เป็นของเรา เพื่อน้อมถวายให้เป็นกองกลาง แล้วแต่สงฆ์จะพิจารณาแล้วพระอาจารย์จะนำไปถวายต่อสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง ญาติโยมตั้งใจพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ติจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร เป็นของสงฆ์ ขอสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญ เพื่อฝึกตน เพื่อละความตระหนี่ เพื่อละความเห็นแก่ตัว เพื่อ บูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อปรารภ ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในกาลเบื้องหน้า สิ้นกาลละนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ บัดนี้นะญาติโยมทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการ ถวายไตรจีวรเนื่องในวันธรรมสวนะเป็นวันพระวันนี้ นะและขอให้ญาติโยมทุกท่านได้กระจายกันไปทำบุญให้ทั่วๆนะมีตรงไหนที่จะพอสงเคราะห์ใครได้ทำบุญอะไรที่เสริมปัญญาให้เราฉลาดเห็นอริยสัจสี่เห็นไตรลักษณ์ในทุกอย่างที่เราได้ไปคิดไปพูดไปทำได้ ก็ขอให้รีบทำ เวลาของชีวิตเหลือน้อยลงมาอีกวันหนึ่งแล้ว ก็ขอให้ได้ตั้งใจ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะลัง ขอให้บุญนี้จงเป็นการฝึกตนเพื่อการสละออกสลัดคืน เพื่อการทำมือให้ชุ่มด้วยการให้ ขอให้ชุ่มถึงจิตถึงใจ ให้ชีวิตอยู่ในธรรมตลอดไป หากยังไม่นิพพานเมื่อการใด ขอจงมีชีวิต อยู่เคียงคู่ธรรมะของพระพุทธองค์ จนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ วันนี้บุญนี้สำเร็จแล้วนะก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ทุกๆประการ วันนี้เป็นวันพระอายุวันโนสุขังพลังขอให้เจริญเจริญจะทำอะไรสมหวังดังใจทุกประการถ้าไม่ได้สมหวังดังใจ ก็ให้พิจารณา ว่าไม่มีอะไรได้ตามใจและสมดังใจตั้งแต่แรกแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เพราะหนึ่งคน ต้องทำเลี้ยง10 ปากในบ้าน ทำที่โกยขยะ ต้องใหญ่เป็นพิเศษนิดนึง แต่เวลาพอเห็นที่โกยขยะใหญ่ๆแบบนี้โยมก็นึกถึงว่า คนบางคนเนี่ยแบกรับภาระเยอะนะ จึงจำเป็นจะต้องให้มันมี2 มือ3 มือให้มันใหญ่ขึ้น จริงๆอะโยม รายได้เข้าบ้านเนี่ยหน้าเดียวเนี่ยบางคนเอาไม่อยู่จริงๆนะเพราะหนึ่งคน ต้องทำเลี้ยง10 ปากในบ้าน หลายบ้านเป็นแบบนี้จริงๆโยมน่าเห็นใจจริงๆว่า ก็จริงอยู่คือโยมสร้างภาระไว้ด้วยการมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมีภรรยา พ่อแม่พี่น้องฝ่ายสามีฝ่ายภรรยาคือมันกว้าง หลายคนที่ทำงานคนเดียวแต่ต้องเลี้ยงเป็น10 ปาก นะก็เลยนึกถึงว่า นะบางทีเนี่ย ที่ตักขยะอันนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งแทนได้ว่า มือเดียวไม่พอจำเป็นจะต้องมีรายรับหลายทางจึงจะต้องมีสติประกอบกับ งานนี้สติประกอบกับงานนี้งานนี้งานนี้จึงอยากจะบอกผ่านตรงนี้ไปว่า หลายคนนะโยมเนาะที่เรากำลังเป็นผู้ที่จะต้องได้รับบางอย่างจากคนที่กำลังทำงานหามรุ่งหามค่ำตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่เย็นยันเช้า เป็นเรื่องที่ควรจะต้องเห็นใจกันเพราะบางคนทำงานสายตัวแทบขาดไม่ใช่ว่าหาเช้าแล้วกินค่ำได้บางทีหาเช้ายันเย็น ก็ยังไม่มีจะกินค่ำนี้อาจจะต้องไปกินค่ำพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไป งั้นก็เห็นที่ตักขยะใหญ่ๆก็นึกถึงว่าเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะโยม งั้นถ้าหากว่าเราต้องมีภาระในการรับผิดชอบมากๆนัก ก็จำเป็นที่จะต้องทำหัวใจให้ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ นะก็คือ อาจจะต้องนึกถึงตัวเองให้น้อยเลยทีเดียวอาศัยการทำงานนี่แหละสละความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนออกไปเลย นะฉันมีชีวิตอยู่อย่างนี้ก็เพื่อให้ลูกให้หลานให้เหลนพ่อแม่พี่น้องได้กินได้ใช้ แต่ก็อย่าถึงขนาดกับตัวเองจะต้องเดือดร้อนมากจนแทบเป็นแทบตาย ก็ให้กินอยู่พอกินพอใช้แต่ให้เอาใจเนี่ยใส่ลงไปเลยว่าฉันทำสิ่งนี้ เพื่อประโยชน์ของคนคนนี้ก็จะเป็นการละตัวละตนละทิฏฐิละมานะ หนึ่งชาติชาตินี้อย่างน้อยเราจะต้องลดความ รู้สึกว่ามีตัวเราของเราให้ได้มากที่สุดเอางานนี่แหละ หนึ่งคนทำเลี้ยง10 ปากนี่แหละ นะเอามาใช้ในเรื่องของการละตัวตนก็ดีเหมือนกัน นะก็ขอเป็นข้อคิดวันนี้ เย็นนี้ทำงานก็ได้ข้อคิดเรื่องของ ที่ตักขยะ ที่ต้องทำใหญ่เป็นพิเศษ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ต่อให้กลัวเครื่องบินยังไง ก็หนีไม่พ้นการต้องใช้เครื่องบินอยู่ดี เวลาเห็นเครื่องบินขึ้นลงทุกลำ ก็รู้สึกดีใจกับเขานะ ว่าทุกคน ได้ลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย ทุกคนได้บินขึ้นอย่างปลอดภัย แต่ส่วนของเราเนี่ยจะขึ้นจะลงจะเป็นยังไง ก็สุดแต่ บุญธรรมกรรมแต่ง ก็จะนึกอยู่แบบนี้ ถึงจะกลัวยังไง มีข่าวเหตุการณ์เครื่องบินอยู่บ่อยครั้ง แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นที่ต้องใช้อยู่ดี ท่านทั้งหลาย นึกอยู่เสมอเลยนะ ว่าความตายอยู่ใกล้เรานิดเดียว แต่ก็นึกอีกมุมหนึ่งว่า บ้าน หรือวัดที่เราทุกคนจะกลับ เราไม่ได้มีบ้านที่นี่ที่เดียว บ้านที่เราจะไป คือโลกใบใหม่ที่จะไปเกิดใหม่ เราจะตายตอนแก่ หรือว่าเราจะตายตอนหนุ่มสาว สุดท้ายก็ต้องตายจากโลกนี้อยู่ดี การที่คิดว่าจะต้องกลับมาบ้านหลังนี้เสมอ อย่าได้คิดอย่างนั้น นะขอให้มีจิตที่ตั้งมั่น ในการที่ นึกถึงอยู่เสมอในขณะเครื่องบินขึ้น หรือตอนที่กำลังจะลงล้อแตะพื้น ก็มีสติรู้ลมหายใจ นะรู้ลมหายใจ อย่างต่อเนื่องจริงๆจังๆเพื่อไม่ให้จิตปรุงแต่ง แม้แต่เสียงเครื่องบิน ก็จะพยายาม นะรู้สึกว่าเป็นสักแต่ว่าเสียง เมื่อเราได้ฝึกไว้มาก ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติ แต่ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าในชั่วโมงหรือในเวลานาทีที่ทุกคนกำลังกรีดร้องด้วยความตกใจ ในเหตุการณ์ที่เครื่องบินกำลังจะตก ในช่วงจังหวะอารมณ์นั้นเนี่ย เราจะประคองสติเราได้ไหม เมื่อเราฝึกไว้ดี มันก็อาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้ในช่วงนาทีนั้นๆเพราะปัจจัยแวดล้อม อาจจะไม่เอื้อต่อการที่จะให้ดีให้ได้ ยิ่งต้องฝึกให้มากจริงๆกลัวเครื่องบิน แต่ปีหนึ่งก็ยังต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน เกือบ100เที่ยวบิน จะพยายามตั้งสติให้มากๆและยิ่งต้องฝึกให้หนัก เผื่อจะต้องได้ใช้ สักไฟใดไฟหนึ่ง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ